สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming นี่ก็คือการกลับมาในรอบหนึ่งปี กับเกมขวัญใจมหาชนอย่าง Roblox Blox Fruits วันนี้เราจะมารีวิวผลไม้ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือผลแก๊ส มาดูกันว่าจะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Roblox Blox Fruits เนี่ยครับคือบอกเลยว่าเป็นการกลับมาในรอบปีนะครับที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นะเมื่อก่อนนะครับผมก็เล่นเกมนี้นะครับจนจบซีรีส์ไปเนี่ยแล้วก็เกมเนี่ยไม่ได้อัปเดตนานจัดเนี่ยเป็นปีเลยนะกว่าจะอัปเดตนะครับตอนนี้ก็ได้ผลใหม่มาที่เรียบร้อยนะครับก็คือผลแก๊สนะครับมาดูกันว่าพอเราฟาร์มม้าจนสุดแล้วเนี่ยผลแก๊สมันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาด เจ็ดหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีเหลือสมาชิกเพียงยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับหรือว่าอยากได้ ไอ ดี Roblox นะครับสามารถไปซื้อได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ ไอ ดี นี้ผมก็ยืมน้องมานะครับน้องฟรีคิวนะครับหรือว่าน้องหมาบ้าเองนะเพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยพอเล่นเสร็จนะครับจบซีรีส์ที่เราได้อัดคลิปไปนะผมก็ได้ทำการแจก ไอ ดี ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ยืมน้องมานี่ก็คือผลแก๊สนะครับนี่เป็นไง มันก็จะมีควันวิงวิงเนี่ยนะเห็นไหมปึ๊บเดี๋ยวเราจะมา test กันนะว่าผลแก๊สทำอะไรได้อ่ะตอนนี้ผมใส่ผลแก๊สเป็นที่เรียบร้อยนะก็ลองแบบว่าโจมตีปกติก่อนนะครับนี่เป็นไงจะมีดาบนะครับใช้ดาบในการฟันนะฟูฟับฟูฟับเป็นไงเออเท่จัดนะครับเดี๋ยวมาดู skill Z กัน skill Z เนี่ยเหมือนกับชาร์จนะครับชาร์จพลังไว้ที่หมัดปุ้มอุ้ยอุ้ยโหจัดแล้วก็ dash เข้าไปต่อยนะครับแล้วก็ skill X นะครับ skill X ก็ชาร์จเหมือนกันปุ๊บนี่เป็นไงเป็นควันนะครับเออเท่จัดนะครับแล้วก็ skill C นะครับ skill C เหมือนจะปล่อยควันไปเรื่อยๆนะรอบตัวนะเฮ้ยเฮ้ยเท่จัดเท่จัดโอ้ยเท่จัดเท่จัดมีชาร์จแล้วก็พื้นเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวมาดู skill V นะครับอุ้ย skill V เป็น skill แปลงร่างนะครับเห็นปะ เท่จัดเลยนะเป็น skill แปลงร่างนะนี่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 ไงเออแปลงร่างเดี๋ยวมาลองดู skill ใหม่ปุ๊บโอ้พอแปลงร่างปุ๊บ skill เปลี่ยนด้วยนะปุ๊บพูเป็นไงโหระเบิดแบบบุมบัมบุมบัมนี่มียกดาบฟุบยกดาบฟาดนะธรรมดาที่ไหนล่ะฟืบแล้วก็ลองดู skill F นี่เป็น skill แบบโอ้ F แบบ dash เข้าไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแบบแต่ตัวมันใหญ่จัดเลยนะทุกคนนี่พวกนี้ตีฟาดมอนฟาดมอนเป็นไงโอ้ยมอนตายนะมอนถึงก็ตายนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีมอนเกิดเนี่ยนะเดี๋ยวผมมาหัวต่อนะเออถือว่ารุนแรงจัดนะแบบว่าแปลงร่างนะตัวอย่างใหญ่อะดูใหญ่แบบใหญ่แบบสุดจออะ ใหญ่แบบสุดจอนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ใส่มันนะปุ๊บโดนไหมอุ้ยโดนโดนโดนนะครับ skill ไกลจัดเลยนะสำหรับผลแก๊สนะเออ โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะอ่ะตอนนี้ผมแปลงร่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองกลับร่างก่อน มันจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมลองหวดใส่มอนนะ skill C ปุ๊บนี่แดนเข้าไปเออหูยมอนเกือบตายแรงจัดนะโบ๊ะนี่แล้วก็ตวัดหูโดนสอง skill คือมอนตายนะเออสอง skill คือมอนตายนะครับเดี๋ยวลอง skill F ดูนะปุ๊บนี่จะเป็น skill dash เห็นนะเดี๋ยวลองดูลองบินชนดูนะว่าจะโดน damage หรือเปล่าปุ๊บปุ๊บไม่โดน damage นะครับแต่ว่าใช้ในการเคลื่อนที่อ่ะเดี๋ยวผมลองตีธรรมดาก่อนหูตีธรรมดาก็แรงแล้วอะดูดิ แค่ฟันธรรมดาเนี่ยแค่ใช้ดาบปกติยังไม่ต้องใช้ skill ก็ว่าแรงนะเออฟืบเดี๋ยวผมลองไป skill ใส่มอนก่อนเดี๋ยวหามอนก่อน ฟืบฟืบฟืบบองตรงนะโคตรดีอ่ะใครแบบเปิดผลแก๊สออกนะเล่นเลยผมบอกเลยเล่นอ่ะ skill C นะเดี๋ยวผมลองชาร์จแล้วก็ลองปล่อยใส่ตัวนี้นะฟืบนี่นี่ตอนนี้กำลังคืบคานเข้าไปนะครับฟืบไปควันปุ่มหูยแรงจัดแรงจัดกับตายเออติดพิษด้วยเป็นไงฟุบฟุบนี่แค่ skill C แล้วก็ฟันธรรมดาก็ตายแล้วอ่ะ โหดปะล่ะอ่ะเดี๋ยวลองมาดู damage อีกทีนะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จตั้งแต่ skill Z นะครับฟืบชาร์จไว้แล้วก็ปุ้มโอ้โหแรงจัดนะผลักมอนกระเด็นด้วยนะผลักมอนกระเด็นเสร็จแล้วก็ skill X ต่อโบะนี่ตวาดเข้าไปสอง skill ถึงก็ตายนะครับ ฟืบถึงก็ตายเดี๋ยวลองดูมีมอนมาแล้วมามอนมาแล้วเดี๋ยว skill C อีกรอบนึงนะครับฟืบชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็ปล่อยปุ้มโอ้โหโคตรแรงโคตรชอบโคตรแรงอะแล้วก็ได้เวลานะผมจะแปลงร่างมาหัวไก่ตัวนี้นะอ่ะมอนมันอยู่นู้นนะครับหลิมๆนะครับเดี๋ยวผมจะลอง skill Z แบบชาร์จนะบุ้มโอ้โหแรงวะแรงวะโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอด โบ๊ะหืมตวัดดาบเกือบตายนะแต่ตอนเป็นแปลงร่างเราก็สามารถตีธรรมดาได้นะทุกคนแต่ประเด็นคือมุมมองของเรามันจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่า ตัวละครของเราเนี่ยมันสูงแล้วก็มันใหญ่ไงประเด็นนะมันสูงแล้วตัวมันใหญ่เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง skill C ใส่เนี่ยครับปึ๊บไอตัวนี้นะมันจะเป็นยกดาบขึ้นนะครับยกดาบขึ้นแล้วก็ปล่อยไปโอ้โหดูดูดูโอ้โหแรงจัดนะแรงเนี่ยแรงนะดูเกือบตายอ่ะพอแปลงร่างปุ๊บ skill แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเออโคตรโหดโคตรเอาเรื่องโคตรอันตรายนะครับเดี๋ยวผมลอง skill F ดู จะไปถึงไหมไม่ถึงนะ skill F สั้นนะครับถ้าแปลงร่างแล้ว skill F มันสั้นนะไม่เหมือนตอนที่เรายังไม่แปลงร่างนะคือยังไม่แปลงร่างเนี่ยมันสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอลอง skill Z อีกหนึ่งทีนะบุ้มถือว่าแรงจัดนะครับแล้วก็ X โบะไม่เอาเรื่องจัดนะถือว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็ skill C ยกดาบขึ้นตั้มหูแรงจัดแรงจัดกับร่างอ่ะ คือเดิมๆอ่ะตอนตอนที่แบบยังไม่แปลงร่างมันก็เท่แล้วนะมันมีควันอยู่ที่เท้านะเออแล้วผมก็ชอบจัดเลยแล้วก็ฟุบนี่เป็นไง F เข้าไปนะ F เข้าไปแล้วก็ไล่ฟันนะไงฟื้อฟื้อฟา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 โหโหดจัดโหดจัด โหดจัดนี่นี่เป็นไง F นะครับ F เคลื่อนที่นะครับใช้ในการเคลื่อนที่ฟื้อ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  ปุ๊บนี่ไงปุ๊บแล้วก็บุ้งเข้าไปหนึ่งทีไปงาผลักมอนแล้วก็เอ็กตั้มตวาดตวาดเรียบร้อยแรงจัดนะครับแล้วก็ได้เวลาฝูบินนะบินไปหามอนต่อมามอนอยู่นี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ซีชาร์จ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 แล้วก็ปล่อยฟึบฟึบแล้วก็โบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีปิดฉากไงอย่างเท่อย่างโหดโคตรโหดโคตรอันตรายนะสำหรับ Roblox ของเรานะเป็นไงฟื้ฟื้นี่แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามีอัปเดตผลอะไรเข้ามาบ้างนะเหมือนจะมีเยตินะครับมีมังกรที่ rework นะครับ rework skill ใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นผลแก๊สนะหรือว่าใครรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหามารีวิวนะสำหรับผลใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในรอบปีนะเพราะผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานจัดนะนี่เป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบปีเลยนะก็คือการรีวิวผลแก๊สนั่นเองนะเออบอกเลยว่าโหดจัดนะใครที่สุ่มได้นะครับหรือว่าใครที่ไปซื้อมาใครที่ไปแลกมานะก็ปั้นได้นะเพราะว่ามันโหดนะคือแบบ เอาจริงผมคิดถึงตอนที่ใช้แบบพวกผลน้ำแข็งเลยนะคือแบบสามารถโจมตีธรรมดาได้ในการแบบ คือมันดีตรงที่มันสามารถฟาร์มมาร์ได้ง่ายไงพอเราแบบเรามีผลที่แบบว่ามันมีดาบมันมีทวนอย่างผลแสงเนี่ยมันก็จะมีทวนติดมือใช่ป่ะมันก็ทำให้เราแบบใช้ทวนตีตัวละครแบบพวก monster ปกติเนี่ยแล้วก็ได้มาร์ด้วยไงแล้วได้ค่าฟาร์มมาร์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะมันก็ดีตรงนี้แหละอย่างพวกผลอ่าผลแสงก็จะเป็นดาบใช่ป่ะผลหิมะเอ้ยผลน้ำแข็งก็จะเป็นทวนใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออคือมันดีตรงนี้แหละแล้วก็คือมันสามารถใช้ skill ในการเคลื่อนที่ได้นะเวลาเราบินข้ามเกาะต่างๆนะเห็นไหมมี skill F ในการบินนะแล้วก็ที่สำคัญนะเวลาเราแปลงร่างเนี่ย skill ตอนที่เราแปลงร่างเนี่ยมันก็แตกต่างกับตอนที่ยังไม่แปลงร่างเลยนะเออคือโหดจัดนะดูดิบินทั้งวันยังได้อะเนี่ยเคลื่อนที่ทั้งวันเลยนะปึ๊บเดี๋ยวมาดูก่อนว่าบอสมันเกิดไหมถ้าบอสเกิดผมจะมาหวดบอสนะ ไม่ไม่ยังไม่เกิดเนี่ยบอสมันกลัวเราอะ <laughs> บอสมันกลัวเรานะแต่ผมบอกกันนะว่าโหดจริงนะสำหรับของแกนะ skill ก็อลังการด้วยนะครับแล้วก็ฟาร์มม้าเต็มเนี่ยคือโคตรแรงจัดนะครับสอง skill คือมอนตายนะคือไม่ต้อง skill คือเราเอาดาบตีปับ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 มอนก็ตายนะเพราะว่ามันโหดเกินแล้วก็มันแรงจัดเลยนะใครที่เปิดได้นะครับก็อย่าลืมมาฟาร์มม้าในคมนะครับแล้วก็จะโหดแบบที่ผมได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันเองเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบแล้วก็ขอบคุณน้องฟรีคิวด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่เอามาให้ผมนะรีวิวในวันนี้เนี่ยก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอบอสว่ะ ผมเจอบอสว่ะโหกำลังจะจบคลิปเลยเดี๋ยวผมขอหวดบอสปิดฉากอ่ะฟุบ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 นี่ยังไงเดี๋ยวผมตีธรรมดาโชว์ด้วยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเราจะ skill ใส่มันบุ๊บนี่โหกำลังจะจบคลิปเลยนะบอสเกิดพอดีนะครับบอสเกิดพอดีก็หวดบอสอย่างเงี้ยกด C กันกด C แล้วก็ชาร์จ ปุ๊บปุ๊บนี่แปลงร่างหวดเลยแปลงร่างหวดเลยเดี๋ยวหาไม่เจอหาบอสไม่เจอบอสอยู่ไหน หาบอสไม่เจอนึงนะนี่นี่อยู่นี่ใช่ไหม ปุ๊บโบนี่โดนยิงไปหนึ่งทีแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ skill ไปดิ skill ไปดิ skill ไปดิไปไหนละ ยังเดินอยู่ยังเดินอยู่ ฟึบฟึบโอเคโอเคแล้วก็ฟึบนี่งาผักวุ้ยวุ้ยวุ้ยผักบอสไปไหนละบอสไปไหนละตายแล้วเหรอยังยัง skill C ดักไว้แล้วก็ ฟึบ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 นี่ combo เรียบร้อยเย่ป่าบอสชนะเย่ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยแนวสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า bye bye ครับผม